ไม่นะ อาณาจักรของข้า โถ่ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Manor Lords ในตอนที่ ห้า เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ ในเกมสร้างบ้านสร้างเมืองแห่งนี้ ซึ่งวันนี้เสนอเป็นตอนจบแล้วนะครับ ใช่ครับ นี่คือ The End แล้วนะฮะอ่ะบางคนถามว่ารอดูอยู่เนี่ยทำไมมาช้าเหลือเกินนะครับ เหตุผลสำคัญเลยก็คือว่า <laughs> อยากจะรอให้เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยออกก่อนนะครับ ก็คือเวอร์ชั่น ศูนย์จุดเจ็ดจุดเก้าหกศูนย์ นะครับ แต่ปัจจุบันเป็นเวอร์ชั่น เก้าห้าห้า ไงเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันก็อัพของใหม่มาใช่ไหมครับ แต่คิดว่าโอ้โหมันน่าจะนานเกินไป มันเปิดแค่เป็น beta test นะครับ ไม่ใช่ public ไง เราก็เลยเออเล่นเลยแล้วกันวะ ไม่รอแล้วในเวอร์ชันใหม่ครับ มีการอัปเดตมาเยอะมากๆหนึ่งเลยก็คือหลอดเหลืองมีความก้าวร้าวเก่งกาจมากขึ้นสองฮะแก้ไขปัญหา worker ไม่ยอมไปปฏิบัติหน้าที่ไปขายของบ้างไปยืนอู้อย่างงู้นอย่างนี้บ้างเวอร์ชันใหม่ก็แก้ไขมานะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหารถม้าชอบเดินติดกันครับ เดิน bug บ้างเดินมึนบ้างนะเวอร์ชันใหม่ก็แก้ไขให้ แล้วก็สามนะครับก็คือตัวธนู buff damage มาให้ครับในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเหมือนเอาไม้จิ้มฟันยิงใส่กันน่ะมันแทบไม่เกิดความเสียหายใดๆเลยคุณผู้ชมครับมันโอ้โหแบบกะโหลกกะลามากๆนะครับแต่ในเวอร์ชันใหม่ก็จะมีความทรงพลังมากขึ้นนะแล้วก็มีการเพิ่มแอนิเมชันใหม่ๆมีการแบกศพแล้วคือเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยการแบกศพคือศพล่องหนไงแต่เวอร์ชันใหม่ก็จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แล้วคนตายก็ต้องไว้ทุกข์ก่อนด้วยนะครับเออแล้วก็เพิ่มรายละเอียดใหม่ของตัวทหาร retinue นะครับให้มีชุดเกราะที่มันหลากหลายมากขึ้นปัจจุบันนี้ความหลากหลายถือว่าน้อยมากๆเลยครับแล้วก็มีการเพิ่มนู่นนี่นั่นบราบาบาการค้าแบบใหม่อุปสงค์อุปทานแบบใหม่นะครับการทำฟาร์มเกษตรที่มันมีความดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นไปอ่ะนั่นแหละครับคือเวอร์ชั่นใหม่นะฮะถามว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับเดินเตะๆแบบนี้ก็คือการพาทัวร์เมืองเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าฉากแบบนี้อะไรแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นกันแล้วเพราะว่านี่คือตอนจบนะฮะด้านหน้าเรานะครับคือโซนของการทำฟาร์มเกษตรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเรานะครับถือว่าเป็นโซนกระดูกสันหลังของเราเลยนะครับในการหาอาหารมาป้อนให้กับอาณาจักรแล้วก็สร้างรายได้กับเราเหมือนกันด้วยจากการขายพวกข้าวบาเล่ขายขนมปังกินนะนะฮะนี่เลยการให้ชาวบ้านมาอยู่แบบว่ากระต๊อบมันก็ธรรมดาใช่ไหมเราสร้างบ้านใหม่ให้เป็นบ้านสไตล์เรเนซองส์ครับขั้นสามเลยดูนี่กินหรูอยู่สบายนะครับจะได้มีแรงในการทำงานมากขึ้นคุณผู้ชมฮะอันนี้คือโซนในการทำฟาร์มที่สำคัญมากของเรานะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นต่อบ้างละกันครับและนี่คือโซนการทำไม้อุตสาหกรรมทำไม้เรานะครับบอกเลยว่าดูเงาเงาแบบนี้เนี่ยแต่สร้างรายได้มหาศาลให้กับอาณาจักรเราอย่างโอ้ท่วมท้นนะครับเพราะไม้แปรรูปแล้วอ่ะมันต่อยอดได้แบบหลายอย่างมากนะก็คือการทำโล่ใหญ่โล่เล็กแล้วก็ธนูหรือส่งไม้แปรรูปไปทำเป็นโอ้มันหลายอย่างมากคุณผู้ชมฮะคือถ้าจะบอกว่าเราลืมตาอ้าปากจากการส่งไม้ไปขายต่างแดนเนี่ยก็คงจะไม่ได้เกินจริงอะไรนักนะครับมันทำให้เรามีความมั่งคั่งขึ้นจริงแต่ก็แค่ไม้ส่งออกอย่างเดียวไม่พอนะครับตลาดโลกต้องการสิ่งอื่นเหมือนกันด้วยคือเรื่องของอาหารนะครับอาหารส่งออกอันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวแอปเปิลครับผม ต้นไม้ใบสีชาติด้านหน้าเราครับนี่คือสวนแอปเปิลขนาดใหญ่มโหฬารของเรานะฮะคือผมมาตื้นตันใจมากจากการสร้างสิ่งนี้เสร็จนะครับเพราะว่ามันให้ reward สำคัญสามอย่างเลยก็คือหนึ่งเอาไปบริจาคได้เพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นค่าอิทธิพลแล้วก็สองเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้สามครับส่งออกไปขายราคาดีมากเลยเอาจริงใช่คุณผู้ชมมันมันคุ้มในการสร้างอ่ะถ้าจำกันได้นะครับเราใช้ระยะเวลาทั้งหนึ่งตอนเต็มๆในการสร้างสิ่งนี้จำได้ไหมครับแล้วผลที่ออกมาคือมันคุ้มค่าจริง น้ำตาจีไหลเลยครับผมและนี่คือปราการของหลอดเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีการสร้างเพิ่มมาหนึ่งป้อมซึ่งป้อมนี้เนี่ยเป็นป้อมขนาดใหญ่ limit การสร้างหนึ่งป้อมต่อหนึ่งพื้นที่ครับถามว่าสร้างได้อะไรใช่ไหมคุณสมบัติคือสร้างแล้วเพิ่มปริมาณของ Man at Arm นะครับตอนแรกสองตอนนี้เป็นยี่สิบสี่แล้ว at Arm คืออะไรก็ด้านหน้าเรานะครับเป็นไงล่ะเท่ไหม มันให้อารมณ์เหมือนอัศวินและก็องครักษ์นะครับแต่ก็เป็นเพียงแค่ชายถืออาวุธในคาบชุดเกราะเฉย Man at Arm นะครับตามชื่อเลยสามารถเปลี่ยนพวกยูนิฟอร์มแล้วก็สีได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนแรกว่าใส่สีเหลืองกับขาวมันก็ไปตรงกับตัวของลอร์ดเบเนเลาก็เลยเป็นน้ำเงินดีกว่านะครับ limit ยี่สิบสี่เรามียี่สิบครับเราสามารถจ้างเพิ่มได้มาสี่ตัวครับราคาในการจ้างห้าสิบต่อคนนะครับเอาเงินในท้องพระคลังเนี่ยเงินภาษีไปจ่ายครับเราเพิ่มความเท่หน่อยด้วยการใส่ชุดเกราะนะชุดเกราะมาจากการสร้างจากหมู่บ้านหรือซื้อภายนอกก็ได้เหมือนกันนะครับเรามีของในหมู่บ้านยี่สิบหกไงแล้วก็ใส่เกราะไปครับนี่อาวุธครับ weapon คนนี้ใช้เป็นง้าวจะเปลี่ยนเป็นดาบก็ไม่ได้นะครับใช้ง้าวตลอดไปทั้งชีวิตเลยคนนี้จะเป็นค้อนกับโล่นะครับอ่ะเราใส่ก่อยเข้าก่อนละกันนะครับอ่ะไงซะตอนนี้ก็ขออนุญาตในการแต่งตัวทหารก่อนเพื่อครบยี่สิบสี่ตัวครับและนี่ครับคือสถานการณ์ด้านนอกภายนอกอาณาจักรเรานะครับศัตรูเหลือเขตครอบครองเพียงที่สองเขตนะครับได้แก่ตัวโกฮอปแล้วก็เซลบิดนะฮะคือบางคนตามดูมายังไม่ทราบเลยว่าศัตรูเราอะหน้าตาเป็นไงมีชื่อว่าอะไรนะครับก็นี่เลยฮะกลางจอจะบอกอยู่เป็นสีเหลืองนะครับ ฮิลเดอร์โบวอนเบเลนเลานะครับอีกตัวนึงก็จะเป็นโจรนะฮะซึ่งสำคัญกว่าคือนี่ครับ Advanced เอ ไอ นะฮะ ฮิลเดอร์โบก็ทัพมันเนี่ยมีความก้าวร้าวเกรียงไกรครับแต่เราก้าวร้าวกว่าเลยเคลมพื้นที่บางส่วนของมันเนี่ยมาครอบครองแล้วนะครับผมสีแดงคือไปยึดมาหลังไมค์นะฮะ คือเพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจบเกมแล้วเลยไปต้องยึดมาก่อนนะคุณผู้ชมครับในงานจะไม่จบแล้วก็จบนานเกินไปด้วยนะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับอยากกันนั้นเลยฮะวันนี้ The End War ครับมาประกาศสงครามใส่ครับโดยการเคลมพื้นที่เอาข้างล่างก่อนละกันครับผมคือการเคลมพื้นที่เกมนี้ทำได้สองแบบนะครับหนึ่งเลยคือการใช้ทหารห้ามหันกันและก็ใช้แต้มอิทธิพล สองพัน ในการยึดครองด้วยส่วนอีกแบบหนึ่งคือการใช้ King Favor นะซึ่งแต้มนี้ผมหาไม่ได้เลยใช้ทหารห้ามหันดีกว่านะครับผม เรียกรวมพลก่อนเลยครับมา Man at Arms นะฮะหนึ่งกองแล้วก็จะมีอีกนะครับผมขอใช้เป็นดาบโล่กระจุกกระจายแล้วกันนะครับดาบโล่สักสามกองธนูอีกสองกองก็เต็ม limit แล้วนะครับรวมกันคือหกกองนะฮะโอเค รวมพลตรงนี้นะครับผม ก็ในฐานะแม่ทัพเนี่ยอาจจะต้องมีคำพูดที่มันปลุกใจหน่อยนะครับก็คือประมาณว่าสงครามนี้จะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วและสิ้นเหมันตะฤดูนี้เราจะอยู่อย่างสงบสุขชั่วนิรันดร์ครับ โอเค โหดูคุณผู้ชมครับเห็นว่า ความภักดีของคนในหมู่บ้านต่างพากันมารวมพล เยอะมาก <laughs> นานๆจะได้เห็นทีครับภาพอย่างนี้นะเฮ้ยได้แล moment คุณผู้ชมครับคิดแบบไม่ใช่เกมเนี่ยทหารเดินผ่านซ้ายขวาเต็มไปด้วยชาวบ้านโบกไม้โบกมือส่งเสียงหัวร้องดีใจครับบางคนก็อวยพรว่ากลับมาอย่างปลอดภัยและมีชัยกลับมาด้วยครับแต่ในความเป็นจริงของเกมก็คือว่าหนาวก็หนาวต้องไปสู้อีกหรือวะเนี่ยทรมานเหลือเกิน <laughs> ระหว่างกำลังย่านตราทัพเนี่ยมีจดหมายเข้ามาหาเราคุณผู้ชมครับนี่เลยดูซิว่ามันส่งอะไรมาเขาบอกว่าเราสามารถจบเรื่องบ้าบอยได้ด้วยการที่จะเลิกการเคลมนะฮะเอาเขียนกลับก่อนดีกว่าตัวเลือกมีอยู่สามอย่างนะครับหัวข้อนี่ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้เหมือนจะให้เราเนี่ยเลือกหัวข้อมาใส่นะครับว่าจะเอาอะไรใส่มาในตรงกลางนี่นะครับซึ่งก็หัวข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับวิวาทะนะฮะข้อสองก็จะเป็นการต่อรองข้อสามก็จะเป็นการประกาศก้าวแต่เหมือนว่าเลือกได้เพียงแค่สองอย่างนะครับก็คืออันนี้กับอันนี้ซึ่งในหัวข้อวาทะเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าเราสามารถเอ่อยกเลิกการเคลมได้หากได้รับราคาที่มันพอเหมาะพอสมหน่อยกับอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่สนนะครับเราจะไม่มีต่อรองอะไรทั้งนั้นนะครับผม <laughs> แล้วก็หัวข้อนี้นะครับการต่อรองเราสามารถยุติได้สิ่งนี้ยุติได้นะครับแต่ก็ต้องจ่ายเงินมาเหมือนกันด้วยผมเอาเป็นว่าไม่ครับการต่อรองนี้ต้องจบสิ้นไปครับผมอันนี้จะเป็นทหารของฝ่ายฮิลเดโบนะครับมีห้ากองธงฮะประกอบไปด้วยตัวธนูหนึ่งกระบองหนึ่งดาบโล่อีกสองแล้วก็เป็นแม่ทัพอีกหนึ่งนะครับหัวใจสำคัญในการต่อสู้คือต้องปิดฉากแม่ทัพให้ได้ถ้าเราปิดฉากได้ไวเนี่ยสงครามก็จบไวมากๆเลยฮะเราปิดฉากได้ช้านี่ข่าวร้ายที่เกิดขึ้นคงจะเป็นการมาเสริมของ reinforcement ฝ่ายเขานะครับที่จะมาอย่างมหาศาลเลยอ่ะก็ <laughs> ถ้าไม่อยากให้เกิดข่าวร้ายเนี่ยต้องรีบฆ่ามันก่อนนะครับจำหน้าจำตาไว้ครับไอ้กองนี้นะกอง retinue ของเขาครับโอเคเดี๋ยวเรา speed เกมก่อนดีกว่าเพื่อความไวในการเดินเกมและต่อสู้ครับผมทัพเราเป็นไงบ้างเนี่ยเดินทางมาไกลกว่าห้าเมตรนะครับห้า ห้ากิโลเมตรห้าเมตรนี่ก้าวเดียวก็ถึงแล้วปะเนี่ยเอาครับ The Battle begin ทันทีมีสองกองปลีกตัวออกมาทางฝั่งขวามือเรานะครับที่เหลือก็มาตรงกลางหมดเลยงั้นก็เดี๋ยวประมาณว่าเอ่อเอากองทหารดาบโล่เรานะครับ standby ด้านหน้าเอาไว้ส่วน archer เนี่ยข้างหลังก่อนครับแม่ทัพก็ซุ่มซ่อนไว้ในป่า speed เกมขึ้นมา แปรขบวนทัพนะครับแม่ทัพขยับกลับมาสักนิดนึงสิเพื่อปิดเอาไว้ครับไม่ให้มันมา flank ได้คำสั่งต่อไปก็คือของทหารดาบโล่ stand your ground ตรึงที่มั่นเอาไว้อย่าให้มันฝ่ามาได้ครับลากยาวแนวทัพดีกว่าแล้วทีนี้ข้างหลังเรานะครับคำสั่งต่อไปก็คือการ shoot at will ยิงตามที่เห็นได้เลยฮะอัตโนมัติ มาแล้วสินะ ระแวงไอ้กอง flank มากเลยครับไม่รู้ว่ามันจะมีปฏิกิริยาจะปราบปรามเรายังไงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ยืนพักเหนื่อยก่อนครับคุณผู้ชมดูสถานะเหนื่อยผม <laughs> เห็นหลอดเหลืองไหมฮะโอ้โหคือแบบว่าเหนื่อยล้ามากนะครับแล้วยิ่งเหนื่อยล้าเนี่ยการต่อสู้คือเราจะเป็นฝ่ายสูญเสียหนักมากๆเหมือนกันนะครับ เริ่มแล้วสินะ archer ยิงใส่อัดเข้าไปแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ได้มีใครถูกปลิดชีพจากการยิงครั้งนี้เลยนะครับ เหมือนลูกดอกเราเป็นหัวไม้ไงไม่ใช่หัวเหล็กใช่ป่ะเลยยิงเจาะก่อเขาไม่ค่อยเข้ากันครับโอ้โหนี่เป็นข่าวร้ายมาก อาณาจักรเรานี่มัน low technology จริงๆครับแต่ก็นั้นก็ฝ่าเข้ามา มาแล้วอัดแล้ว มันอึกอักเพราะว่าเจอลูกดอกเรายิงสกัดเข้าอะครับ <laughs> เดินช้าเลยแนวรบปะทะอย่างเป็นทางการครับ คุณผู้ชมมองทางเส้นขอบฟ้าด้านหน้าเราเอาไว้มีหนึ่งกองพยายามจะหาทาง flank archer อยู่ครับผม รอก่อนสักครู่เดี๋ยวให้แม่ทัพไปปราบปรามครับ ฆ่ามัน ระแวงหลังแล้วอะ มาแล้วงั้นสินะ เอาเลยแม่ทัพ สู้ศึก <laughs> ว่าแล้วว่าต้อง flank เลยครับไอหมอนี่มันเหลี่ยมจัดจริงๆนะ เหลี่ยมทุกดอกบอกศัตรูตอนนี้ จับตาดูนี่ก่อนครับเพราะว่านานๆจะเห็นทีไงการต่อสู้ของอัศวินเอ้ยเอ้ย Man-at-Arms อัศวินเฉย เอาให้มันล่าถอย archer ฝ่ายเขามาด้านหลังแล้วนะครับโอ้โห แบบนี้ สวยมากมีข้อความใหม่เข้ามาครับ stop เกมสักครู่ดูซิว่ามันคืออะไรอ๋อเป็นการต่อรองครับไม่สนใจดีกว่าศึกนี้ต้องจบลงครับด้านหน้าเริ่มจะไม่ไหวเพราะว่าแม่ทัพมันสู้กับกองดาบโล่เรา ดาบโล่เหลือน้อยมากแล้วอ่ะ archer หันหลังไปก่อนครับเดี๋ยวนี้นบัด now แม่ทัพรีบวิ่งมาก่อนเร็วๆเข้า ก่อนจะเสียยกกองครับแล้วก็ต่อไปคือวิ่งชาร์จตวัดกลับเข้าไป แฟงมันเลย แม่ทัพสู้แม่ทัพแล้วเว้ย ฮูร่า จมกลางหิมะและแม่ทัพมันก็ถอยทัพหนีไปครับเนื่องจากรับแรงกดดันจากเราไม่ไหวนะฮะแต่กันนั้นก็ตามแต่นะครับยังมีอีกสองกองที่พยายามสู้อยู่หนึ่งกองเราบาดเจ็บหนักมากครับเดี๋ยวพักไปก่อนละกันนะแม่ทัพครับเขาแถวตรึงที่มั่นเอาไว้ archer เป็นอย่างไรบ้างไม่ยอมยิงครับหันไปยิงก่อน แล้วก็เอา กำลังสั่งชาร์จเลยครับแต่มันถอยซะก่อนนะ อย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อข้างต้นนะครับว่าถ้าแม่ทัพถูกปลิดชีพเนี่ยมันก็จะล่าถอยทันทีเห็นนะแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะฮะ ต่อไปคือ archer แม่ทัพฝ่ายเราครับคำสั่งคือไล่ล่าต่อไปเลย ระหว่างนี้ archer ฝ่ายเราพยายามยิงสู้อยู่นะครับแต่เนื่องจากว่าระยะมันไกลไปหน่อยไงเลยยิงไม่ค่อยแม่นยำครับ ยิงใส่เข้าไปแล้ว ใช้หน่อยนานๆจะได้เห็นทีครับแม่ทัพออกลง <laughs> ปกติเห็นแค่พวกทหาร militia ทหารชาวบ้านธรรมดาสามัญทั่วไป ดูแบบนี้บ้างแล้วกันครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เดินเหนื่อย <laughs> คือเหนื่อยล้าเหนื่อยล้าใช่ไหมโอ้โหดูความเหนื่อยล้าสิครับมันเหลือเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ ต้องเอาทหารดาบโล่มาไล่ตามด้วยครับเพื่อความไวนะฮะอันนี้วิ่งต่อเลยพวก speed ต่อไปสิ ได้แล้วในป่า ตามเข้าป่ามาเลยอะ สู้สิเพื่อนฟันมัน เอาให้มันเสียชีวิตในป่านี่นี่คือป่าช้าสำหรับพวกแกแล้วเออ เอาวะ อยากถูกฝังเป็นปุ๋ยให้ป่า <laughs> เรียบร้อยครับในสมรภูมินี้เราสามารถมีชัยเหนือฮิลเดอร์โบวอนเบเลเลาได้นะครับผม โอเคถามว่าต่อไปทำอะไรต่อใช่ไหมต้องเก็บอิทธิพลให้ถึง สองพัน แล้วก็ไปประกาศ war เป็นครั้งสุดท้ายต่อนะครับงั้นทหารที่มีกลับมาที่บ้านให้หมดเลยครับเพื่อมาเติมเต็มกำลังพลที่ขาดหายไปนะ speed เกมต่อก่อน อ่าผมคิดว่าในการเติมเต็มทหารเนี่ยก็ต้องน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะอาจจะพ้นหนาวแล้วค่อยสู้ใหม่นะครับ ใช่ไหมไหนต้องรอค่าอิทธิพลอีกนะครับฉะนั้นการเก็บภาษีต้องบริจาคเพิ่มวะภาษีอาหารครับให้โบสถ์หน่อยเอาสักประมาณผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับไหนๆก็ไม่ได้ใช้ต่อไปแล้วนะฮะนี่คือ end game นะครับบริจาคให้โบสถ์ไปหน่อยอันนี้อาจจะเดินเกมช้าต่อไปครับเราจะไม่ให้ช้าแบบนี้เราก็ต้อง speed เกมอย่างต่อเนื่องนั่นเองมีโจรมาโอ้โอ้โหคือเป้าหมายนี่คือการเผาแผดเผาอาณาจักรเราให้สิ้นซากไปครับไอ้พวกนี้มันฉวยโอกาสจากการที่เราไปทำสงครามนี่หว่าดูสิครับมาแล้วนิคมอุตสาหกรรมการเงินผมนี่เจอเผาแน่นอนสภาพ ทหารที่คอยปกป้องยังไม่ถึงพื้นที่เป้าหมายครับก็เลยไม่ได้มีใครมาปกป้องพื้นที่โอ้แย่แล้ว มีไฟเกิดขึ้นแน่นอนครับวางเพลิงไม่นะ มันปาไฟใส่หลังคาเราครับ โอ้ แต่เหมือนจะมีความโชคดีป่ะเพราะว่านี่คือช่วงหิมะไงไฟติดยากล้อเล่นครับไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว มันยังคงติดอยู่ดี ไปต่อแล้วอะ ไรเดอร์บุกไม่นะ โอ้ ต้องก่อสร้างใหม่ครับมันเชือดวัวผมทิ้งด้วย <laughs> อะไรครับเนี่ย วิ่งล่าไปเลยชาวบ้านชาวบ้านแตกตื่นครับพวกฝูงสัตว์อะไรก็ตกใจเหมือนกันนะไม่เคยเจอสภาพนี้มาก่อนครับ เฮ้ยมันเข้าสู่โซนตลาดเราครับอย่าบอกนะว่าตลาดวายครับไม่ใช่แค่วายธรรมดาวอดวายด้วยเพราะมันเผาตลาดเราแล้วเมื่อกี้มีคนปาคบเพลิงใส่นะฮะมันฆ่าแกะฆ่าแพะ <laughs> โอ้ ผู้หญิงผู้หญิงเด็กเล็กแดงมันก็ไม่เว้นครับมันฆ่าเหี้ยนเลยดูดิ มันไม่สนเลยว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเดินสองขาสี่ขามันฆ่าหมดนะครับแล้วมันก็ปาเปลวเพลิงใส่เข้าไป เหมือนพี่แกมีความสุขมากกับการทำแบบนี้นะครับอะไรวะเนี่ย คือ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนี่ว่าเลวจะจัดนะครับบ้านบ้าน ไม่นะ <laughs> กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้วนะครับ อะไรจะทำมันรุ่งโรจน์ของเราตกอยู่ภายใต้การครอบงำของเปลวเพลิง ไฟไหม้ เดี๋ยวดูภาพครับภาพนี่ถึงกับกระตุกเลยเมื่อไฟไหม้แบบนี้ โอเคทหารเป็นไงบ้างทหารเราครับคือตอนนี้ไม่สามารถปลดทหารได้เพราะว่ายังไม่เข้าสู่อาณาเขตนะครับถ้าปลดและเกณฑ์ใหม่ไม่ได้ต้องปลดของเก่าออกไปก่อนอ่ะ เข้าสู่อาณาเขตไวๆสิโว้ยเร็วๆเข้า ช้าเกินไปแล้วอ่ะ โหดูภาพจากบนนี้ดูสยดสยองมากน่ากลัวจัดคุณผู้ชมครับ ลองไปดูมุมมองของท่านหลอดไหมเราเป็นยังไง นี่คือท่านหลอด อาณาจักรของท่านแย่แล้วและการที่มันมีกระพริบกระพริบนี่คืออะไร <laughs> ทำไมภาพมันแย่จัดจนกระพริบเลยเหรอ นี่ครับซากศพของผู้คน <laughs> ไม่นะ อาณาจักรของข้า โถ่ เปลวเพลิงกันโชติช่วงชัชวาลนะครับแย่จังที่แย่กว่าก็คือภาพกระพริบเนี่ย อะไรอ่ะ ลักษณะก็น่าจะเป็นประมาณว่าเอ่อประมวลผล layer ไม่ทันนะครับว่าจะเอา layer ของหิมะดีก่อนไหมหรือจะเป็นเงาเปลวเพลิงหรือเปลวเพลิงก่อนดีเลยแสดงภาพกระพริบขึ้นมานะครับ ความไม่พร้อมของเกมนะฮะแย่ไปหน่อยแต่ก็อ่ะเราสูญเสียในแบบฉบับที่เกือบจะทั้งหมดนะครับเหมือนไฟจะไม่ลามต่อเพราะว่าพวกโจรเนี่ยไม่ได้ไปปาไฟเพิ่มนะครับคงจะมอดแค่บ้านด้านนี้ด้านเดียวก็คงจะเพียงพอเลยนะครับผมแต่ถามว่าความเสียหายเนี่ยเสียเท่าไหร่นะครับถ้านับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาณาจักรใช่ปะก็น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่านะโซนของการทำไม้แล้วก็ตรงนี้เลยครับตลาดนี่คือหายหมดเลย <laughs> โธ่ก็คงต้องใช้คำว่าเดี๋ยว rebuild ใหม่กันละกันครับก็น่าจะไม่ยากด้วยก็แค่กดปุ่ม rebuild เฉยๆแต่ก็เสียเวลาไปประมาณนึงครับกว่าจะสร้างใหม่ได้นะ โอ้โห วอดวายหมดเลยความโกลาหลนี่มันอะไรกันผลกระทบคือประชาชนไร้บ้านลบหนึ่งตลาดไม่ได้มีสินค้าแลกเปลี่ยนลบสองนะครับแล้วก็ขาดความสนุกลบสิบแปดภาษีอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า rebuild rebuild กินระยะเวลาแน่ๆครับสภาพนี้แต่เราก็ต้องทำครับถ้าไม่ทำเดี๋ยวประชาชนจะไม่ค่อยมีความสุขนะครับหลังนี้เป็นไงบ้างอ่ะยังวอดวายไม่ครบเลยแต่น่าจะดับไฟได้ก่อนมั้ง rebuild ก่อนตลาดนี่ก็ต้องกดใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วเหลือเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือสองที่ที่รอดอยู่ได้ยังโชคดีมากครับตลาดเรานะ พื้นที่ไฟไหม้เก่านะครับภัยพิบัติ <laughs> อัคคีภัยมาเต็มโอเคครับงั้นขอสร้างใหม่สักครู่ครับผมเวลาล่วงเลยมานะครับในตอนนี้เราเริ่มฟื้นกลับมาเกือบจะเป็นปกติสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่เรามีความพร้อมก่อนในการที่จะ end game นะครับไม่รอช้าคุณผู้ชมครับสั่งกองทัพเกณฑ์มาก่อนเลยธนูสองดาบโล่สองแล้วก็หอกอีกหนึ่งครับไอตัวหอกยาว halberdier แบบนี้หรือว่า polearm เนี่ยไม่สามารถสร้างได้เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีอาวุธที่เราสั่งสร้างไว้นะครับผมอ่ะรวมพลก่อนครับรวมพลช่วงหน้าร้อนนะครับมาเลยเดี๋ยวยังไงซะเราต้องสั่งไปที่เขตต่อสู้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเหนื่อยอีกไง speed เกมต่อมาหลั่งไหลเข้ามาครับภาพรวมพลครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้นได้ แต่แบบนี้อาจจะช้าไปหน่อยนะครับเรา speed ดีกว่าเพราะเราเคยเห็นมาแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้โหใช้คำว่ากรูกันมาอย่างเยอะมากๆเลยครับฉะนั้นเมื่อรวมพลเสร็จแล้วไปครับไปเข้าสู่พื้นที่ปะทะกันเลยพื้นที่ปะทะก็คือพื้นที่ที่อยู่ตรงถนนไหมตรงแม่น้ำเนี่ยครับเราไม่เคยสู้ตรงแม่น้ำมาก่อนนี่คือครั้งแรกเลยครับรวมพลกันหน่อย สงคราม The Gauntlet had been thrown กำปั้นได้ถูกโยนออกไปแล้วครับพื้นที่มาจุดไหนเหมาะสมสุดว้าวตรงนี้เลยครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้วว่าอะไรที่มันเป็นเส้นๆทำไมมันเส้นยาวกว่าเดิมวะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิครับ ทำไมมัน มากันเป็นกองพันเลยไม่ใช่กองร้อยนี่มันกองพันชัดๆโอ้โห และแบบนี้ถามว่าสู้ไหวไหมเอาจริงๆบอกเลยว่าสู้ไม่ไหวครับเราแพ้อย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนนะโดยเฉพาะการสู้ในเขตเปิดโล่งอย่างเงี้ยเราสู้ไม่ได้ครับมันแข็งแกร่งแล้วก็เยอะเกินไปนะฮะ มาคูณสองเลยใช่ปะ โอ้โห ถ้าจะสู้ให้ไหวแล้วก็สูสีเนี่ยเราต้องจ้างทหารรับจ้างเพิ่มหรือไม่ก็ไปตั้งหมู่บ้านใหม่แล้วก็เอาทหารจากหมู่บ้านใหม่เนี่ยมาร่วมรบด้วยนะครับ ไม่ไหวอะศึกเนี้ยกดยอมแพ้ได้ไหม <laughs> แพ้แน่ๆอืมแต่ถึงอย่างนั้นขอลองสู้ดูก่อนแล้วกันนะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนกระบวนทัพด้วยธนูไม่จำเป็นครับเพราะว่ามันสร้าง damage ได้กะโหลกกะลาปลากระป๋องมากนะกองหอกก็ไม่เก่งนะครับเอาเป็นว่าสามกองนี้กลับไปที่บ้านก่อนครับเพื่อเช้งเปลี่ยนเป็นกองดาบโล่แล้วกองดาบโล่ที่มีแม่ทัพเป็นหัวหน้าเนี่ยตรึงที่มั่นไว้ก่อนดีกว่าครับตรึงที่มั่นเอาไว้ เพื่อล่อล่อเพื่ออะไรล่อเพื่อไม่ให้เกมเนี่ยมันปรับเราแพ้นะครับประหนึ่งว่าเราไม่สู้อ่ะจะปรับแพ้ทันทีเลย เราเข้าอาณาเขตแล้วสามกองครับฉะนั้นปลดออกเลยไม่ใช้อีกต่อไปสร้างใหม่มาครับกองดาบ เฮ้ยเมื่อกี้ผมสร้างผิดจังหวัด <laughs> ไปสร้างจังหวัดใกล้เคียงที่ไม่มีประชาชนครับไม่สามารถเกณฑ์ได้ต้องสร้างจังหวัดนี้รวมพลใหม่ด้านหน้า มาเลยครับ เฮ้ยโอ้ใกล้มากหนีหนีหนี ล่อมาได้ว่ะเฮ้ยมันติดกับเราเฮ้ยโอ้ผมมีแผนแล้วใช้แบบนี้ไหมเพิ่งเล่น Total War Rome มา Sparta Tactic ครับก็คือ ทหารมากมายขนาดไหนเนี่ยเมื่อเข้าสู่พื้นที่แคบก็ไร้ความหมาย <laughs> เอาแล้วโว้ย และพื้นที่แคบคือถนนนี่ก็แล้วกันนะ ขยับเข้ามาสิวะ เออแบบนั้นแหละแม่ทัพถอนกลับมาด้วยครับ ในเมื่อมาใกล้แล้วเดินหน้าพวกเราโอ้โหนี่ใกล้มากๆกองทหารดาบโล่วิ่งปะจันบานครับชาร์จไปได้เลย Stand your ground stand ground stand ground เอออาจจะดูกว้างไปหน่อย ล่อมันไปครับข้างหลังถอนไว้ก่อน ข้างหลังถอนเข้าที่ไว้ ดึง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  <laughs> ยังไม่มีใครเสียชีวิตก็เป็นเรื่องดีแล้วนะครับ ดึงกลับไป ดึงกลับไปก่อนคือตรงเนี้ย archer มันสามารถยิงได้ไงเรายังคงเสียเปรียบนะครับแล้วก็จังหวะนี้พื้นที่ดีมากแต่จะให้ดีกว่าก็ต้องบริเวณตัวทางนี้ครับ ที่เราได้ทำการ mark เอาไว้ อ่ะอย่างนี้นะ โอเค speed เกมไวเกิน <laughs> เริ่มขึ้นแล้วเข้าสู่สภาวะพื้นที่แคบอย่างสมบูรณ์แบบจนได้ครับนี่แหละที่รอคอยกว่าจะมีฉากนี้ได้นะสงครามสปาร์ตัน นี่มันม้าของเอ่อย่านการค้าหรือเปล่าเนี่ย มันงงๆอยู่เลยครับเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอย่าส่งเสียงเชียร์เพื่อนนายต้องไปสู้ด้วย เอาแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมเห็นยังครับว่าทหารนับหมื่นนับแสนเนี่ยไร้ความหมายมากเมื่อเข้าสู่พื้นที่คับแคบนะครับมันมันแคบมากๆเลยอ่ะ โอ้ยเจอกระทุ้งไข่ไปหนึ่งที เอาละกองหลังเรานะครับเดี๋ยวเติมเพื่อนหน่อยหรือไม่ว่าเอากองหน้าที่สู้อยู่ตอนนี้ถอยไปข้างหลังก่อนดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย ตามมา <laughs> อย่าย้อนกลับไปสู้ถอยไปก่อน ดีดีดีแบบนี้ดีแล้วถูกต้องเออสปาร์ตันของจริง ถ้าใจพูดตามตรงตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรให้เราได้ปฏิบัติธรรมแล้วนะครับนอกจากการดูอยู่เฉย คำสั่งก็คือตรึงที่มั่นนี้เอาไว้อย่าให้มันฝ่ามาได้นะครับผมถามว่ามีความมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะสงครามนี้เอาจริงก็มั่นใจประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าทำไม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเรามีสถานะ Home Legion อยู่นะครับมันบวกความต่อสู้ได้ดีขึ้นไงแล้วพลังใจก็เต็มเปี่ยมด้วยนะครับเลยทำให้เราชนะได้ผู้ชมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยโม้หรือเปล่าดูนี่ครับ Home Legion อ่าเห็นปะ In Home Legion บวกเก้าสิบเนี่ยอันนี้ไม่ไม่แน่ใจในความหมายเหมือนกันว่ามันบวกอะไรบ้างแต่คิดว่าน่าจะบวกกับการต่อสู้หรือมั้งครับอย่างน้อยพลังใจนี่คือไม่หายแน่นอนนะทางขวามาเติมเลยครับแต่ยังคงดันเข้ามาไม่ได้แม่ทัพเราครับไป แม่ทัพเราไปล้อมฆ่าด้านขวาหน่อยสิโอกาสบอเจาะของท่านมาถึงแล้วนะครับอัตราการสูญเสียของฝ่ายเราฝ่ายเขาเหมือนฝ่ายเขาจะเสียมากกว่าเราเล็กน้อยนะครับเราเองก็เสียแล้วเหมือนกันด้วยก็คือกองหน้าที่หนีกลับมาหาเพื่อนไม่ทันนะครับแม่ทัพเดินช้าจังเลยอ๋อถ้าแม่ทัพเดินออกไปแสดงว่า archer ฝ่ายเขาจะฆ่าเราสิงั้นไม่ดีกว่านะครับประจำที่ด้านหน้าเอาไว้และเติมเพื่อนจะส่งผลดีกว่านะ ไปเลยครับ ยืนหยัดสู้ มาแล้วเว้ย Man at Arms ครับ กินเวลาแต่นี่คือสงครามครับไม่มีอะไรจบง่ายๆแน่นอนนะฮะ ระหว่างนี้ก็น่าจะต้องดูอย่างเดียวครับเป็น observer ไปก่อนนะ ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพนี้ในเกมแบบนี้ว่ะสงครามช่องแคบ ส่งเสียงเอาฮู้ดอยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่แหมจะบ้าสปาร์ต้าเหลือเกินนะครับ เฮ้ยมันเหมือนจะเหลี่ยมผมด้วยว่ะมีมีมีแบ่งทัพไปครับ เหลี่ยมไปไหนน่าจะไปอ้อมแน่ๆเลยสภาพนี้และเทเนียลของเขาครับ <laughs> เข้ามาในบ้านแล้วอ๋อไม่ใช่มันจะมาตามฆ่าผู้ที่อยู่ในบ้านเรานะครับเพราะในบ้านเนี่ยเหมือนมีทหารเข้าไปสิงอยู่ไงคุณผู้ชมจะมีหนึ่งกองที่เป็นยี่สิบแปดคนครับเห็นปะ อ่ะมุมนี้อาจจะเห็นยากหน่อยมันเป็นขาวๆเนี่ย ไม่ได้ออกในสู่โลกภายนอกนะครับเป็นสู้ในบ้าน <laughs> แอบแอบไอกองนี้ก็เลยเห็นไงเลยจะมาสู้ด้วยแต่เข้าไปในบ้านไม่ได้นะครับ <laughs> เจอปิดบ้านใส่สมน้ำหน้านะมายืนฟรีซะเลยโอเคก็สู้นี้ต่อไปครับ จะมาล้อมข้ามาหลังข้าแต่เจอข้าดักสกัดไว้ด้วยบ้าน การแฝงไร้ความหมายเมื่อเจอสิ่งกีดขวางคอยสกัดกั้นครับแล้วก็คิดในแง่ดีคือเราได้ปลดทหารที่มีฝีมือออกมาจากแนวรบหลักนะครับ <laughs> เหลือแค่ฝีมืออ่อน ก็น่าจะชนะง่ายขึ้นนะ ฮูราส่งเสียงดีใจทำไมวะเนี่ย งงดันมันไป ฆ่ามันให้เกลี้ยงไปเลย ฮัว โบรเคนไปหนึ่งครับสมน้ำหน้าโบรเคนไปแล้วไงล่ะแกเหนื่อยละแค่วิ่งมาแกก็เหนื่อยแล้ว ธงปักเต็มเลยครับเอ้าจู่ๆแนวรบก็กระทันหันเปลี่ยนไปแต่กองใหม่ก็มาแทนที่เลเทนิวสินะเข้ามาเลยเอ้าแต่เราเจอดันกลับมาข้างหลังเฉยเลยครับอันนี้ดีใจเห็นเราถอยไป <laughs> เอาไงแน่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอุ้ยมุมกล้องกระดกมาแต่จุดนี้นี่ไงทหารเราออกมาสู้แล้วนะครับมันบักมาในบ้านเดี๋ยวผู้ชมประตูเนี้ย นอกจากทหารของข้าใครก็เข้าไม่ได้ เฮียนเต้เลยเอาหลังคาบังเต้ใครตุ้ยท้องอีกหนึ่งที สถานะมีทัพเสริมใหม่มาอีกหนึ่งกองแล้วเหรอเราไม่กลัวครับเรายืนหยัดต่อสู้ไว้แล้วโบรเคนไปอีกหนึ่ง ก็ ก็ถือว่าเราทำได้ดีมากครับในสงครามช่องแคบนะฮะ แต่ยังวะยังไม่ง่ายๆฮะ แม้ต้องสูญเสียแต่ก็พร้อมจะสูญเสีย งานนี้เก็บศพกันเหนื่อยอะ <laughs> เก็บศพเหนื่อยแน่ๆยอมแพ้สักทีสิโว้ย มันจะนานเกินไปแล้วหรือเปล่า แตรสัญญาณบุกโจมตีอ๋อ มันชาร์จอ่านเข้ามาอีกนะครับไม่ยอมง่ายๆคุณผู้ชมด้านหลังเราเป็นไงบ้างล่ะก็ยังมีแม่ทัพอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทหารในบัคในบ้านอีกไหวไหวภาพรวมถือว่าโอเคยังพอสู้ได้สูสีและสับไข่ต่อไปครับในความเป็นจริงคงจะระบมหน้าดูแต่นี่คือในเกมเลยไม่รับรู้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นครับมันก็แค่ฉากให้เห็นเฉยๆดันมันเอาไว้ อย่าให้มันเข้าหมู่บ้านได้ เออคือคือโคมเหลือเกินส่งเสียงโห่ร้องดีใจขึ้นมานะครับฝ่ายเขาก็แปลว่ามันฆ่าทหารเราหมดกองได้หนึ่งกองนะครับ แต่กันนั้นก็ต้องสู้ต่อไปเพราะยังไม่สิ้นพลเรือนและพลทหารอืม มันเริ่มเบาบางแล้วนะครับ เบาบางเห็นได้ชัดเลย บางกองนี่ย่างสามขุมถอยออกมาอันนี้เหล่าชายฉกรรจ์กำลังต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ โบรเคนถอยไปหนึ่งเย้ ก็เหลือแค่ธนูแล้วสินะ และแล้วสงครามมันยาวนานก็ได้ถึงคราวสิ้นสุดครับ จบเรียบร้อย เรามีชัยเหนืออริราชศัตรูนะครับโอ้ เกมนี้เห็นว่ามีจบสองแบบนะครับก็คือจบอย่างสันตินะโดยไร้ซึ่งสงครามแล้วก็จบแบบมีสงครามนะครับเรามีสงครามไงเลยจบแบบนี้นะครับชนะแล้ว เล่นไปทั้งหมดนั้น สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ วันครับมันช่างยาวนานเหลือเกินนี่เราเล่นนานเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เกมถามว่าจะต่อไหมในโหมด sandbox ครับหรือว่าจะ finish the game เลยเราขอเป็น finish ดีกว่าครับ และนี่นะครับก็คือมหากาพย์ Manor Lords ฮะเป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับชอบในเกมนี้หรือเปล่าถามว่าเกมนี้ดีไหมในความคิดผมนะคิดว่ายังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะฮะหลายอย่างในเกมก็ต้องปรับจูนต่อไปนะครับอย่างว่าแหละเกมระหว่างพัฒนาก็เป็นแบบนี้แหละฮะเออแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เกมปล่อยตัวเต็มมาเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยกลับมา return กันละกันนะครับในเกมนี้โอเคคุณผู้ชมครับได้ชอบในเกมนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะในตอนต่อไปเกมต่อไปสงครามต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างรอดูกันละกันนะครับในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support ด้วยลาไปก่อนเจอกันใหม่ฮะ